วันนี้มาเก็บมะนาวกันนะคะ 3 วิธีเก็บมะนาวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มี 3 วิธีเก็บมะนาวแบบง่ายๆมาฝากค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มะนาวราคาถูกนะคะ เรามาเก็บมะนาวไว้ใช้นานๆกันนะคะ ล้างเขาให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้แห้งก่อนเลยนะคะ เริ่มที่วิธีที่1เลยค่ะ หาถุงแกงมานะคะ ถุงแกงนี่แหละค่ะ ทำการเจาะรูเลยนะคะ เจาะที่ถุงแกงให้เป็นรูนะคะ แล้วนำมะนาวของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในถุงเลยนะคะ หลังจากที่เราเจาะรูแล้วนะคะ นำมะนาวใส่ลงไปในถุงเลยค่ะ ปิดปากถุงนะคะ รัดหนังยางให้แน่นเลยค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ วิธีนี้สามารถเก็บได้ 2-3 สัปดาห์เลยล่ะค่ะ หาถุงหิ้วนะคะ ถุงหิ้วเรานี่แหละค่ะ ที่สะอาดนะคะ จากนั้นนะคะนำกระดาษ A4 พับครึ่งเลยค่ะ ใส่กระดาษลงไปที่ก้นถุงเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ลงไปในก้นถุงแล้วนะคะ ก็นำมะนาวของเราละค่ะ ใส่ลงไปในถุงได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่มะนาวลงไปนะคะ เราก็เอาลมออกให้หมดเลยค่ะ รัดปากถุงให้สนิทเลยนะคะ วิธีนี้ปิดปากถุงให้แน่นเลยค่ะ เอาอากาศเขาออกมาก่อนนะคะ แล้วก็รัดหนังยางให้แน่นเลยค่ะ ปิดให้สนิทแล้วนำไปแช่ตู้เย็นเลยนะคะ วิธีที่2นี้นะคะ สามารถเก็บได้นานกว่าวิธีที่1นะคะ สามารถเก็บได้ถึง4สัปดาห์เลยล่ะค่ะ4 สัปดาห์หรือ1เดือนนะคะ สามารถเก็บได้เลยค่ะ นำไปแช่ในตู้เย็นเลยนะคะ ชั้นปกตินี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่3กันเลยนะคะ นำกระดาษ A4 ที่สะอาดนี่แหละค่ะ มาห่อมะนาวให้สนิทเลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้าเลยนะคะ รัดหนังยางให้แน่นเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ สามารถยืดได้ออกไปถึง1เดือนหรือ1เดือนครึ่งเลยนะคะ เจ๊กุ้งทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ใส่มะนาวลงไปในกระดาษ A4 ที่สะอาดนี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดให้สนิทรัดหนังยางให้แน่นเลย อย่าให้อากาศเข้านะคะ แล้วนำไปใส่ในถุงแกงอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ แล้วนำไปใส่ในถุงแกงนะคะ ตอนใส่เอาอากาศออกด้วยนะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ ถุงแกงถุงร้อนนี่แหละค่ะ นำใส่ลงไปเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ปิดปากถุงให้สนิทเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ สามารถเก็บได้ 4-8 สัปดาห์เลยล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ สามารถเก็บมะนาวไว้ทานได้หลายเดือนเลยล่ะค่ะ วิธีที่ 3 นี้นะคะ สามารถเก็บได้ 4-8 สัปดาห์เลยล่ะค่ะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของตู้เย็นด้วยนะคะ และความสดของมะนาวด้วยค่ะ ลองเลือกดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ